แอปหาเงินเข้า True Money Wallet ในวันนี้นะครับได้รับมาแล้วหลายยอดมากๆนะครับ 1,000 บาท 500 บาทนะครับแล้วก็อีกหลายยอดเลยนะครับนี่นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่าได้รับจริงๆนะครับทั้งการเติมเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับใครที่ยังไม่เคยรู้จักแอปนี้หรือยังไม่เคยทำแอปนี้นะครับติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบเลยนะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินกับแอปนี้กันนะครับ สำหรับการดาวน์โหลดพอเรากดจากลิงก์ใต้คลิปมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับ โดยแอปนี้ก็จะรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับนั่นก็คือของเจ้าตัว Play Store นั่นเองก็มันจะเด้งมาหน้านี้ก็ให้เราทำการกดติดตั้งแอปไปได้เลย ทีนี้สำหรับการล็อกอินเข้าไปใช้งานในแอปนี้นะครับก็จะมี 3 ทางเลือกด้วยกันนั่นก็คือการใช้ Line Facebook แล้วก็บัญชี Google นะครับแต่ว่าเราก็แนะนำเป็น Line หรือว่า Facebook แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะมีเนาะตรงนี้ก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เริ่มต้นก็คือเราจะมาสอนแนะนำการผูกรหัสเชิญกันก่อนนะครับโดยการผูกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ coin ไปอยู่ที่200 coin นะครับโดย coin ตรงนี้เราสามารถนำไปแลกเป็นบัตร True Money ได้ในอนาคตนะครับถ้าเกิดเราไม่ผูกเนี่ยเราก็จะไม่สามารถแลกหรือว่าถอนเงินได้นั่นเองนะครับสำหรับการผูกรหัสเชิญนะครับให้เราเนี่ย กดไปตรงนี้นะครับกดตรงไปตรงนี้เลยตรงคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปตรงคำว่าผูกตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดไปแล้วเนี่ยก็มันจะขึ้นหน้าการให้เราเนี่ยใส่รหัสเชิญลงไปนะครับโดยรหัสเชิญของผมเนี่ยก็คือจะเป็น VRJJ718 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ VRJJ718 นะครับสำหรับคนที่ใส่เนี่ยก็จะได้รับไปเลยนะครับ200 คอยด้วยกันเนาะจากนั้นก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการหาเงินกับแอปนี้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันการโนว่ามันมีการทำงานยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับมันก็จะมีช่องเหรียญตรงนี้ทั้งหมด3อันนะครับโดยอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทองนะครับเราจะเรียกว่าเหรียญทองเนาะตรงนี้ก็ใช้สำหรับการเล่นเกมต่างๆตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเพชรตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ในการแข่งขันเพื่อ แลกเป็น บัตร True Money Wallet หรือว่าเป็นบัตรเติมเงินต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นเหรียญ coin ตรงนี้หรือว่าเหรียญดาวตรงนี้นะครับสำหรับเหรียญดาวเนี่ยหรือว่า coin เนี่ยก็จะใช้ในการแลกเป็นเจ้าตัว True Money Wallet นะครับเติมเงินเข้ามือถือแล้วก็แลกของรางวัลต่างๆนะครับพวกโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเหรียญดาวตรงนี้เนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับถึงจะแลก True Money Wallet ได้เนาะโดยเหรียญดาวตรงนี้นะครับทุกๆ 10,000 นะครับทุกๆ 10,000 จะมีค่าเท่ากับ100 บาทนั่นเองนะครับเราก็สามารถสะสมแล้วก็ไปแลกเป็น True Money Wallet ได้นะครับต่อไป ก็คือการที่เราจะหาเหรียญดาวตรงนี้เนี่ยมันจะหาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โดยให้เราเนี่ยกดเข้าไปตรงคำว่าการแข่งขันตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มันจะมีให้เราเนี่ยร่วมเล่นเกมร่วมรับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ คราวนี้นะครับเรามาสังเกตกันนะครับสำหรับเหรียญดาวหรือว่าเหรียญ coin ที่ใช้แลก True Money Wallet ตรงนี้เนี่ย เขาจะต้องใช้เพชรนะครับในการแข่งขันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการหาเพชรนะครับ เราก็สามารถได้มาจากการที่เราเนี่ยกดเข้าไปแชร์เพชรตรงนี้ทุกวันเลยนะครับ ก็ ลองกดไปดูนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยได้วันละ 30 เพชรนะครับ ถ้าเกิดเราแชร์ไปเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันนี่แหละนะครับ ก็ลองเลื่อนลงมาดูนะครับ มันก็จะมีการแข่งขันตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถเก็บเพชรฟรีได้นะครับจำนวน 300 เพชรด้วยกันโดยการลงทะเบียนแข่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาเพชรนะครับ เพื่อเอาไปแข่งขันหาบัตร True Money หรือว่าบัตรเติมเงินต่อไปนะครับ มันก็จะมี หลายอย่างนะครับสำหรับบัตร True Money เนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องสะสมในส่วนของเจ้าตัว coin ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปแลกเป็น True Money Wallet นะครับ แต่ว่าในส่วนของเจ้าตัวบัตรเติมเงินนะครับ มันก็จะ มีให้เราแข่งแล้วก็รับได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไงเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการแลก True Money Wallet ต่างๆ หรือว่าเติมเงินมือถือกันนะครับ หลังจากที่เราสะสมเหรียญดาวนะครับ หรือว่า coin มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับ กดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไปทำการแลกเป็น True Money Wallet นะครับ ก็จิ้มไปเลยนะครับ กดจิ้มไปนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับการแลกตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยมากดตรงนี้นะครับ แลกเป็นค่าโทรมูลค่า 500 บาทตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราไปกดรับรางวัลตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการที่เราเนี่ยเอา เหรียญคอยตรงนี้ไปแลกเป็นเพชรนั่นเองนะครับ ก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันจะเอากลับมาไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ให้กดมาตรงนี้แทนนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีให้เราแลกทั้งหมดเนี่ย3อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเป็นการเติมเงินเข้ามือถือนะครับ แล้วก็เป็นการแลกบัตร True Money Wallet นะครับ แล้วก็แลกของรางวัลจริงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู True Money Wallet กันก่อนนะครับ สำหรับเจ้าตัว True Money Wallet ตรงนี้นะครับ ก็จะมี 4 อย่างให้เราแลกด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นบัตร True มูลค่า 150 บาทนะครับ 300 บาทเนอะแล้วก็ 500 บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทด้วยกันนะครับสำหรับบัตร True ตรงนี้นะครับ มันจะ refresh ให้เราแลกเนี่ยทุกๆ 10 โมงของทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า คนแลกก็มีหลายคนอยู่เนาะยังไงก็ถ้าเกิดเราจะแลกเนี่ยเราสะสมครบแล้วเนี่ยก็ช่วงประมาณ 10 โมงก็ให้เรามาแลกได้เลยนะครับ บัตร True จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของบันทึกการแลกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอด เจ้าตัว 1,000 บาทนะครับ500 บาทเนาะตรงนี้ผมก็แลกไว้หลายยอดนะครับเนี่ย500 1,000นะครับแล้วก็ในส่วนของการเติมเงินโทรศัพท์นะครับ ก็แลกไว้เหมือนกันนะครับ เป็น 500 500 ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าหลายยอดอยู่เหมือนกันนะครับ ที่แลกไว้เนาะยังไงก็เว็บนี้ก็มีการจ่ายจริงนะครับ ถ้าเกิดเราถอนแล้วมันยังไม่เข้านะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินไปได้เลย แล้วก็อีก 2 ส่วนนะครับในการเติมเงินมือถือเนี่ยเราก็มันจะมี 3 เครือข่ายนะครับ ก็จะมี AIS dtac แล้วก็ TrueMove นะครับ ก็ไปแลกกันได้เลยเนาะตรงนี้น่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาทนะครับ การเติมเงินเข้ามือถือเนี่ยหรือ 50 บาทนี่แหละนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการเป็นแลกเป็นของรางวัลจริงนะครับ ก็จะมีพวก บัตรทรูนะครับที่นิยมแลกกันเลยนะครับ บัตรทรูตรงนี้นะครับ ก็คนส่วนใหญ่จะแลกอันนี้กันนะครับ แล้วก็มีคนแลกเป็นแบบ iPhone ตรงนี้ไปแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ iPhone ตรงนี้นะครับเป็น iPhone 12 Pro Max ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ใครสนใจที่จะแลกของรางวัลนะครับ ก็แนะนำเป็นบัตรทรูนะครับ มูลค่า 300 บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะแลกเป็นส่วนของบัตร True Money Wallet ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เริ่มต้นเพียงแค่ 150 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนปั๊ม coin แบบฟรีๆนะครับ ไม่เสียเงินแล้วก็ให้ได้เยอะๆแบบไม่ผิดกฎด้วยนะครับ วันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยละกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมีแอปนี้หรือยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับ ก็ไปสามารถดาวน์โหลดมาสะสม coin แล้วก็ไปแลก True Money Wallet กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ